วันนี้นะครับเราพามากินร้าน ที่ขอนแก่น สุดหรู เป็นร้านชื่อ Pomodoro นะครับเนี่ยอยู่ข้างหลัง Pomodoro ร้านนี้สมัยก่อนมีห้องเดียว เป็นร้านอาหารอิตาเลียนแบบบ้านๆนะครับ เมนูแรกวันนี้เชิญค่ะ สลัดนะครับ Parma ham สลัด Parma ham ผสมน้ำมันมะกอกนะครับนิดนึง ผักเนี่ย จะสดแล้วก็กรอบมาก ได้ยินเสียงผักไหม เนี่ย ผักแล้วก็สดกรอบมากเลย Parma ham ก็ หอม อร่อย เนี่ย เราไม่รู้ว่าทำยังไง ผักเขาจะไม่เฉาไม่เหี่ยว แล้วก็สดแล้วก็กรอบ มะเขือเทศก็เหมือนกัน มะเขือเทศนี่ ถ้าเลือกมาดีมาก รสชาติมะเขือเทศก็จะ นัวอร่อย กินกับ Parma ham
Makes no difference if the world ends.
จานต่อไปก็คือสเต็กเนื้อครับ สเต็กที่นี่จะย่างแบบอิตาเลียนนะครับ คือเป็น medium rare อยู่ตลอด แล้วก็ซอสทั้ง 3 อย่างนี้ใช้ได้เลย medium rare อาหารอิตาเลียนมาตรฐานแบบบ้านๆก็คือ aglio olio ก็คือการที่ใช้สปาเกตตี้ผัดกับกระเทียมมะกอกดำแล้วก็พริกน้ำมันมะกอก อันนี้เป็นจานที่ดูง่ายแต่ทำยากที่สุดนะครับของอาหารอิตาเลียน สปาเกตตี้ที่มีแต่กระเทียม กับพริก แล้วก็กระเทียมมาด้วยนิดหนึ่ง ชีสนิดหน่อย ผมก็ใส่เกลือนิดหนึ่ง ที่นี่เขาจะลวกเส้นได้แบบ พอดีมากๆเลย เคยไปกินร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นเซียนของอิตาลีเนาะ ที่อยู่ทางใต้ สุดท้าย แม่งแพ้ ร้านนี้ลวกเส้นอร่อยกว่า
I'm gonna shake up these boots and dance down in the pouring rain. I'm crazy, baby, insane. Go, go, get me up, go, go, make me wanna fly, fly. All the time, shining, shining bright. Go, go, get me up, go, go.
แล้วก็คนเสิร์ฟร้านนี้ก็สวยนะครับ นี่คือเทรามิสุ นี่แล้วก็กินกับซาฮอนนะ เดี๋ยวเรามา พูดง่ายๆก็คือไปอิตาลีไปร้านอิตาเลียนก็กินเทรามิสุเนาะ แต่สำหรับร้านนี้แล้วนี่แบบมาอธิบายก่อนว่ามันอร่อยยังไง ง่ายๆก็คือตัวครีมเนี่ย ที่เขาใช้เนี่ย ครีมเนี่ย เขาตีแบบชีสพวกครีมเนี่ยเป็นชีสอิตาเลียนแท้ที่แบบมันนัวอร่อยหอมมาก เสร็จปุ๊บมาที่ตัวปัง ของเขาเนี่ย เขาใส่ไอ้พวกนี้มันจะต้องราดด้วยเหล้ารัมหรืออะไรก็ตามเนี่ย พวกนี้น้ำเหล้ารัมหรืออะไรพวกนี้มันจะแบบพอดีพอดี สุดท้าย เทียรามิสุจะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่ หน้ามันนะครับ ตรงบริเวณหน้าเนี่ย ผง โกโก้ที่เขาใส่ลงไปเนี่ย มันแบบมันขม หอมอร่อย ก็ ผมถึงได้ตั้งชื่อคลิปนี้ว่า อิตาเลียนที่อร่อยกว่าที่อิตาลี ไม่ใช่ ผมถึงได้ตั้งชื่อคลิปนี้ว่า อาหารอิตาเลียนที่อร่อยกว่าประเทศอิตาลี มีจริงที่ขอนแก่น เรามาลองทานกันดูนะครับ แซ่บอีหลี